ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกภายใต้การนำของพลตำรวจตรีปราโมทย์ งามประดิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพร้อมทีมสืบสวนเข้าตรวจยึดตู้คีบตุ๊กตาไฟฟ้าจำนวน 77 ตู้จากพื้นที่ใน 4 อำเภอหลังรับแจ้งว่าตู้ดังกล่าวส่งผลมอมเมาเยาวชนการตรวจยึดครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอบ้านนาอำเภอองครักษ์และอำเภอปากพลีพบว่าตู้คีบสินค้าเหล่านี้ใช้ระบบไฟฟ้าพร้อมเหรียญในการเล่นโดยการคีบตุ๊กตามีผลแพ้ชนะที่เข้าข่ายความผิดตามพรบการพนันและไม่มีผู้ใดแสดงตัวเป็นเจ้าของตำรวจยืนยันว่าตู้คีบทั้งหมดไม่มีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายและอยู่ในกระบวนการการตรวจสอบเพื่อติดตามตัวเจ้าของมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99